อ้าว
สวัสดีครับ แปดนะครับ ชื่อกลุ่มระวังหมดอายุครับผม เดี๋ยวขอ present ท่าประจำกลุ่มก่อน
ไม่ได้ครับไม่ได้ เอาเราเล่นเอาเลยครับเอาเลยครับ
หัวหน้าหัวหน้ามานี่ก่อนครับหัวหน้าหัวหน้า
เดี๋ยวนะครับพี่คุณว่าที่ออกไป present เมื่อวานนะครับ
ผมเปลี่ยนใจแล้วพี่ตอนนี้ได้
ได้ใช่ไหม
ตอนแรกมันไม่ได้ตอนนี้ได้แล้ว
เอาสามสี่จะไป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 ให้เสีย มีแถมครับผม ขอโดนตีครับ สามสี่
โรตี โรตีแผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนมโรตีแผ่นกลมๆใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่
ครับ แนะนำตัวเองนะครับ
เข้าแถวครับ
ชื่อยิ้มครับ เอ็ม เอ็น อี ครับผม
ชื่อนมครับ ไอ ที Network ครับ
M N E ครับ
ต้มครับ ไอ ที System Develop ครับ
หญิงค่ะ เอ็ม ไอ เอส เอส ค่ะ
อ่าเจอหนึ่งคนแล้ว
ป้อมค่ะ ไอ ที Develop ค่ะ
ได้ ไอ ที Manage ครับ
บี โอ เอ็น อี ครับ
แอน เอ็น อี ค่ะ
Name N E ครับ
นุก เอ็ม เอส ไอ ที Manage
ปิดกล้อง
ครับฐานนี้ก็เป็นฐานของมิสนะครับมิสปีสอง ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมิสนะครับ แล้วก็ฐานนี้
แมนกันทั้งนั้นเลย
สงสัยสงสัย
อะไรอ่ะ
น้ำนะครับ
พูดอะไรเมื่อกี้ พูดอะไรอ่ะ
ใส่คนอยากโดดน้ำเนาะเปื้อนเนาะ
หาคนเปื้อนพอดีเลย
ทุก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 กลุ่มที่มาฐานนี้เดี๋ยวต้องมีคน ลงน้ำหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องเตรียมตัวไว้คนนึงว่าใครจะเป็นคนลง
พี่เลี้ยงไม่ต้องนะพี่
ก็ก็ถ้าน้องไม่ลง
ถ้าน้องไม่ลงพี่ต้องรับครับ
ห้องน้ำ
เลย
ครับฐานนี้ก็คือหาทางย้ายน้ำจากกระมังนี้ไปกระมังนู้นนะครับ
ล่วงล่วง
โดยมีเงื่อนไขว่า
ว่า
มือห้ามสัมผัสน้ำในถังนะครับ ห้ามสัมผัสถังด้วย
กระมังที่
ข้อที่สามนะครับ แล้วก็ โดยใช้อุปกรณ์แค่สามอย่างครับให้เลือก แค่สามอย่าง
มีอุปกรณ์ให้เลือกสามอย่าง
นะครับ
อะไรอะไรก็ได้ครับ
บนต้น
สามอย่างครับ
ให้เลือกแค่สามอย่าง
ตอนนี้เร่งๆไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งคิดอะไรมาก
แต่ห้ามห้ามย้ายถังสองถังที่ห้ามย้ายถังนี้มาหาถังนี้นะครับ
อ้าวไม่ห้ามย้ายพี่
ห้ามย้ายแล้วครับไม่กินง่ายเกินไป
พี่โดนย้ายพี่เองนะไม่มีไม่มีข้อนี้
เพราะว่าเราใช้ concept เดียวกับหัวหน้าคุณนะครับ
ว่า
เราเพิ่งคิดได้ไม่เหรอครับ เข้าใจไหมครับบอสเข้าใจไหมครับ
มันมีเวลา
เลือกอุปกรณ์สามอย่างบนโต๊ะตักน้ำจากถังนี้ใส่กระมัง
โอเคมันอะไรสงสัยในการตั้งโจทย์ไหมครับ
ใช่ครับ
โดยที่มือห้ามโดนน้ำห้ามโดนกระมัง
โดยให้เวลากี่นาทีสิบนาที
สิบนาทีครับพร้อมกับคิดด้วย
คิดปุ๊บเราจับเวลาเลยนะครับสิบนาที
พูดดังนิดนึงครับ ฟังไม่ดี
ครับโอเคครับ
ก็คือย้ายน้ำจากกระมังนี้ไปกระมังโน้นโดยที่มือห้ามย้ายเอ้ยห้ามมือเนี่ยห้ามโดนน้ำห้ามโดนกระมังห้าม
ห้ามห้ามย้ายกระมัง
ย้ายกระมังนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ช่วยสามอย่างเลือกเอามาสามอย่างจะทำยังไงก็ได้เพื่อย้ายน้ำด่านนี้
สามอย่างนี่คือ
ห้ามย้ายกระมังไม่ใช่ครับ
สามอย่างครับสามอย่างได้นับชิ้นครับสามอย่าง
ซึ่งฐานนี้ไม่ได้เน้นผลสำเร็จสักเท่าไหร่ เน้นความสามัคคีนะครับ
ห้ามดูครับห้ามดู
พยายามให้ช่วยๆกันคิดช่วยๆกันทำมากที่สุดนะครับครับ
มือห้ามโดนน้ำเท่านั้นใช่ไหมครับ
ห้ามโดนกระมังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจับยก
ยกไปทั้งกระมังไม่ได้
จับไหมอะ
ถ้ายกได้เอาครับ แต่ว่าห้ามโดนครับ
ยกได้แต่ห้ามโดน
เอาเป็นร่างกายนะครับร่างร่างกายห้ามสัมผัส
จับเวลานะครับสิบนาทีนะครับ
เริ่มคิดแล้วครับผมคิดแล้วจับเลยนะครับ
สามอย่าง
พังปะวะ
เทป
มือห้ามโดนน้
นี่ไงเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีถ้ามีจะเอาใช่ไหมครับ
ก็กล่องนี่ไงแปดเทปแล้วก็เอากล่องเนี่ยบรรจุ
ทีมงานจับเวลามานะครับ เวลาจัดการน้อยนะครับ
ง้างหน่อยดิ
เดี๋ยวแปด
ไม่ได้โค้งยังไงมันก็โค้ง
นี่ลงบันไดนี้ลงบันไดนี้แล้วเลี้ยวเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาไปทางเดินเหมือนจะกลับบ้าน
เวลาคิดเวลาเล่นเกม
กล่อง
เวลาคิดนะครับ
ลงลงนี่ไปแล้วเลี้ยวซ้ายไปข้างหน้าข้างหน้าล็อบบี้อะถังถังหนึ่งตรงที่จอดรถปล่อย
เหลืออีกห้านาทีนะครับ
หรือว่ายังไงนี่เลย
อันนี้เอาปาดปาดเหรอ
ทิชชู่กล่องเนี่ยแปดเทป
ทิชชู่
เอาใส่ในแก้ว
เดี๋ยวมันต้องมันต้องย้ายมันต้องย้ายทั้งกระมัง
เป็นยังไงก็ได้ เอาไปทั้งกระมังได้เอานี่นี่อะไรเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าหนัก
ด้วยครับด้วยด้วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ต่ำนะ
ก็ต้องดู
รถมันจะยก
มันต้องสูงกว่า
ห้ามร่างกายโดน
ห้ามร่างกายโดนใช้อุปกรณ์ได้
ห้ามร่างกายโดน
แต่เขา
ใช้มือโดน
เขาห้ามเคลื่อนย้ายไอ้กระมังด้วย
ห้ามร่างกายโดน
กระมังเคลื่อนได้ห้ามเคลื่อนย้ายกระมัง
โดนตัวไปเนี่ยเอาเนี่ย
เคลื่อน
ไปหาขวดแล้วยก
มีแกล้งมีแกล้ง
เหลืออีกสี่นาทีนะครับ
ปกติมันดูดน้ำออกมาได้การละมังแต่มันต้องต่ำกว่า
สิบสองเส้นต้องต่ำกว่า
เอาสกัดเทปยกขึ้นเหรอ
แล้วแต่แล้วแต่ครับ
เอาละครับ
ถ้า
เริ่มนะครับ
ได้แต่ห้ามย้าย
คาน
ห้ามย้าย
เอาเอา
เขาบอกว่าห้ามย้ายกระมัง
ก็เอายกขึ้นได้เอาให้ยกขึ้นได้ครับ
ยกขึ้นแล้วโดน
มันต้องทำเป็น ชะลอ
เหลืออีกสามนาทีนะครับ
เหลืออีกสามนาที
เอาละครับ ยังไม่ได้น้ำสักหยดเลยครับหมดไปแปดนาทีแล้ว
สี่หรือหกสองก็พลิก
เฮ้ยเหลืออีกสามทีครับ
เสียชื่อแมนเน็ตเลยนะเนี่ย
มันจะรูดว่ะ
ใช่
หนักหนัก
นะไม่ได้หรอก
เนี่ย
เอาเลย
เวลาเดินนะครับเวลาเดิน
มาแปะเลย
เดี๋ยวเอาเชือกมา
เขาเขานับรวมเป็นสองอย่างเนี่ย
ไปเช็คอุปกรณ์ด้วยกรรมการเช็คอุปกรณ์ด้วยว่าเกินเปล่า เกินสามชิ้นเปล่าเช็คอุปกรณ์ด้วย
ขอไอ้ที่ตัดมีหน่อย ว่ามัดแบบนี้นะ เอาเชือกสีส้ม มัดรอบแล้วก็หยิบ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวต้อง
ต้องให้มันเข้า
เวลาเหลือเท่าไหร่ครับเวลาครับเช็คเวลาด้วย
สองฝั่งสี่ได้ได้แค่สองเราทำให้เป็นสี่ไหม
ต้องใช้หก
ต้องต้องมัดอันนี้ก่อนนะ
หกอะหกอะโอเคเพราะว่ามันจะไม่
เอาตัดเชือกเลยตัดเชือก
แล้วก็ มันเป็นหัวสี ฉี
มันจะไหวหรือเปล่าเส้นเดียว
แล้วก็เดี๋ยวเส้นสีแดงห้อยดึง
นั่นไงครับก็คือผมจะเอา
เอามาเอาสีแดงมาก่อน
อันนี้ผม
ถูกเลยอ่ะ
ถูกตาย
ได้ค่ะ
รวมนิดนึง
เลยเลย
เกินสามชิ้นพอดี
นี่เขาต่างคนต่างคิดอะไม่ค่อยสามัคคี
แล้วเนี่ย
ที่ต้องผูกอีกค่ะไม่งั้นจะไม่งั้นจะไม่แน่น
มีคนยืนดูด้วยหนึ่งคนคนยืนดู สองคนยืนดู
อ้าวมีสองคนยืนตรงครับ
เราเลื่อนไปใกล้ๆแล้วก็ตักน้ำเนี่ย คนตกแล้ว
มันจะเย็นต่ำๆกันนิด
เดี๋ยวไอ้ปลายชื่อต้องให้เข้ากันนะ
แบ่ง
ไม่เป็นไรค่ะตอนตอน
หนึ่งนาทีแล้วครับ มีนับถอยหลังไหมครับ
ต้องผูก
ยก
พอแล้วค่ะ พอไหม
ยกนี่คือจะยกไปเทหรือว่ายังไง
ยกไปเทเลย
เขาไม่ให้เคลื่อน
เออเคลื่อนได้
เขาบอกว่าถ้ายก ยกได้ก็ไปได้ใช่ไหมพี่ ห้ามเอามือโดนแค่นั้นเองอ่ะ
เปิดเปิด
แล้วจะเทยังไงอ่ะ
ก็อันนั้นก็ต่ำหน่อยอันนี้ก็สูงหน่อย
โอเค
วางลงไปก็
ระวังน้องปล่อยไปโดนช่างภาพล่วงน้ำ
ล่วงน้ำเดี๋ยว
พอไหมมันจะขาดไหม
ไม่ขาดหรอก
เหลืออีกสามสิบวินาทีนะครับ
พี่ใจเย็น
เร็วเร็วเร็วไปเลยก็ได้
ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก
Slow but sure ครับ อ้าวเอากลับที่เดิมด้วยครับเอากลับที่เดิมด้วย
เอากลับที่เดิมด้วย
ที่เดิมด้วยครับ เดี๋ยวครับจะหมดเวลาแล้วครับ โอเค
เข้าแถวครับเข้าแถว เปิดเปิดหมดเลย
โอ้โหสุดยอดทีมนี้หมดเลย
เมื่อเมื่อกี้บอกว่าห้ามเคลื่อนย้ายไม่ใช่ครับ
แล้วพี่เขาบอกว่าถ้ายกได้ไปได้ค่ะแต่ห้ามเอา
พี่อะไรเป็นคนพูดบอกยกได้
ก็ยกยกขึ้นในแนวตั้งเพื่อจุดจุดมุ่งหมายก็คือให้เขาทำการล้างน้ำ
เดี๋ยวเราตัดคะแนนไปไปเลยไม่ตัดเยอะหรอกโอเค
เอางี้พูดไม่เคลียร์นะพี่
เออใช่นี่ไม่ถูกนะพี่
ใช่ค่ะ
อ้าวเฮ้ยทำโทษมาทำโทษทำโทษทำโทษ ทำโทษเนี่ย
ครับก็สำเร็จครับสำเร็จเป็นกลุ่มที่สองที่ทำสำเร็จครับจากจากทั้งหมดสามกลุ่ม แล้วไงต่อ
จะ ไหนหัวหน้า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 คนไหนวะ
สำเร็จแล้วไม่มีรางวัลเหรอ
ไม่มีครับ
เมื่อกี้
เช็ดเหงื่อกันเลยครับ ร้อนนะครับ
มีใครอยากล้างหน้าไหมครับ อ่าหันข้างหันหลังหันหลังไหม
แต่มันแดงอ่ะ
มีเล่มาเลย
มันล้างไม่ออก
อยากได้ไหม ผมว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่ช่วยหรอ
เก็บ
ให้เขา วันอะไรนะ
อันนี้มีใครมารถสีเขียวบ้างไหมครับ ไม่งั้นก็ได้ฟังในเรื่องอย่าประมาทใช่ไหมครับ จำได้ไหมครับบนรถ
อ๋อ
ครับถ้าถ้าว่างๆก็ลองหาดูไปอัปเดตกัน ช่วยได้ในเรื่องการเรียน เราไป แนะนำพี่ พี่จะชื่ออะไรชาลีครับ ครับ พี่ขวดนะครับอันนี้
ไม่เกี่ยวพี่
ชื่ออะไรนะ อ่าครับ แม็กครับ
Poon ครับ
ครับอันนี้พี่มิสปีสอง เราที่ได้บอกไปแล้ว
ที่ทำโปรเจกต์นี้ค่ะให้เจริญรอยตามไม่ได้
มิดมิดมิดมีกี่คนนะครับในนี้
คนเดียว
คนเดียว
เขาเสร็จแล้วนะ
ก็ก็เลือกไม่ยากคนที่จะลงน้ำ
ตัวเลือกน้อยลงมาแล้วใช่ไหม
อ้าว
มิดมิสปิริตแรงนะน้อง
จะจะเลือกยังไงดีครับคนที่จะลงน้ำ
อยากได้เกณฑ์ข้อสอบไหมครับ มีเพียบเลย
มีใครจะเสียสละลงน้ำไหมครับ
ถึงไม่
จะลงน้ำครับ
อยาก
เอาเลยครับว่ายน้ำเป็นใช่ไหมครับ
เอาเลย ว่ายน้ำเป็นใช่ไหมครับ
ถอดถอดป้ายก่อน
มีอะไรที่
อะไรที่
เสียหายต่อการอุปกรณ์เสียหายไหม
กางเกงว่ายน้ำเป็นครับ
เดี๋ยวค่อยกลับมาลงได้ป่ะ
เปียกก็ช่างเร็วเลยครับน้อง
หมดเวลาแล้วครับ
โอ้ตบมือด้วยครับสุดยอดสุดยอด
น้ำอ่ะน้ำน้ำอ่ะ
อะไรตกน้ำวะ
น้ำอ่ะเฮ้ยอะไรตกวะ
สบายใจเขาแล้ว
น้องมิดอ่ะน้องมิดไม่อยากโดนเลยครับ
ไม่จอด
ป้ายชื่อหันออกครับชื่ออะไรอ่ะครับโดนไปดีครับ
มันร้อน
จริงดิ
อ่ะถือให้เพื่อนเลยโอ้ง่าย
เชื่อเชื่อฟังรุ่นพี่คือกดข้อแรกวะ
หื
อ่ะแล้วข้อสองนะครับ
สลับไปแล้วไปดูข้อหนึ่งใหม่
ให้ลงจริงปะเนี่ย
เอากล้าไหมครับบอกเกณฑ์ข้อสอบมีเยอะเหมือนกัน
เออ
เอาจริงๆนะเนี่ยเทพเลยเนี่ยข้อสอบทั้งนั้นเลยนะ
เตรียมแล้ว
เป็นครูเราอ่ะเป็นครูเราอ่ะพี่แม็กอ่ะ
มันแดงกว่าเดิม
โดดไม่โดดเดี๋ยวก็เปียกครับ
เดี๋ยวก่อนว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเอาจริงเนี่ย
เฮ้ยเด็กมิดไว้เด็กมิดดูสปิริต
มีโควต้าคนเดียว
เอา
เราเชียร์เราขาเชียร์เราขาเชียร์ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจมน้ำไปพี่จะ
ไปผู้หญิงไม่ดี
โดนเข้า
ลงลงน้ำไม่ดี
โอเค
คนนั้นชื่ออะไรอ่ะ
ไปไหนพี่
แฟนเกาหลีคนนั้นที่เดินมา
พี่นั่นไง
bye bye เขาเลยยกมือ bye bye เขาเลย
โอเคครับขอยืนสองแถวขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ขอเมลครบแล้วใช่ปะ
ใช้จะบอกเร็วครับที่สองแถวถ่ายรูปครับผู้หญิงข้างหน้าครับด่วนครับด่วนครับ
ขอเมลยังขอเมลยัง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวรอ
ก็ดึงเกมยาวเลย
มาก่อนก็ได้
เอาถ่ายรูปมาใกล้ๆหน่อยครับใกล้ๆหน่อยครับใกล้ๆหน่อยไม่หมดครับ
เดี๋ยว ว่างแล้ว
มาแล้วโอเคไปได้แล้วไปได้แล้ว
ครับไม่หมดครับ
ไม่หมดคนข้างหลังออกมาข้างหน้าครับ
มีหน้าทุกคนครับ
คนตัวเล็กน่ะอยู่หน้านะ
ผมด้วยเหรอ
หมดไหมพี่แม็ก
หมดไหม
เร็วปวดทุกงานครับรูปนะครับเอาว่าไม่เห็นเลยครับนี่ครับนี่ครับตั้งเลย
หนึ่งสอง
โอเคครับ